สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Healthy Time ช่วงเวลาสุขภาพดีกับพวกเราสองคนนะครับ ผมนักเทคนิคการแพทย์สมเจตสุวรรณโนครับ
ดิฉันนักเทคนิคการแพทย์อัญชลีช่วยขำค่ะ
ครับพวกเราสองคนนะครับมาจากห้อง Lab N-Health โรงพยาบาล TRPH นะครับวันนี้พวกเราก็จะมาพูดกันในเรื่องหัวข้อ การตรวจ troponin-I เพื่อช่วยวินิจฉัยโรค หัวใจขาดเลือดนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดกันในประเด็นนี้นะครับ เราไปชมวิดีโอสาระน่ารู้เกี่ยวโรคกับโรคหัวใจขาดเลือดกันก่อนเลยนะครับ
ในประเทศไทยปีล่าสุดเนี่ยคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยมีประมาณ 300,000 คน เส้นเลือดสมองอีกประมาณ 300,000 คน อันนี้คือการป่วย ส่วนการเสียชีวิตปีที่แล้วเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณ 58,000 คน ตกเป็นประมาณชั่วโมงละ 7 คน ถ้าเรามองว่าโรคโควิดที่เราเป็นกันมา 2 ปีมาเนี่ยเราเสียชีวิตไปประมาณ 20,000 คน ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยนะฮะเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดประมาณ 58,000 คนครับงั้นอันเนี้ยเป็นโรคที่มีความสำคัญค่อนข้างมากเลยทีเดียว โรคหัวใจและหลอดเลือดในความหมายของมันก็คือประกอบไปด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตันกับโรคเส้นเลือดสมองก็คือเป็นโรคของการที่มีไขมันอุดตันสะสมในเส้นเลือดไม่ว่าจะเป็นที่หัวใจหรือว่าเป็นที่สมองก็ทำให้เกิดหัวใจวายทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเอาหลักๆที่เราใช้กันอยู่ก็มีอยู่ 7 อย่าง เรื่องของอายุยิ่งเยอะก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูง เรื่องของเพศ เพศชายจะมีความเสี่ยงสูงกว่าเพศหญิงเล็กน้อย เรื่องของการเป็นเบาหวาน เป็นความดันโลหิตสูง มีไขมันในเลือดสูง แล้วก็การสูบบุหรี่ อันนี้คือปัจจัยเสี่ยงหลักที่นำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือด ในโรคหัวใจและหลอดเลือดนะฮะถ้าเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยอาการสำคัญของมันก็คือมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกครับตรงบริเวณกลางหน้าอกหรือหน้าอกด้านซ้ายนะฮะและมักจะสัมพันธ์กับการออกแรงออกแรงเมื่อไหร่เป็นเมื่อนั้นอันนี้โอกาสเป็นโรคหัวใจจะสูงมากแต่ในกรณีที่อยู่เฉยๆแล้วอยู่ๆก็มีเจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมาทันทีอันนี้ก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันถ้ายิ่งออกแรงและยิ่งเป็นมากขึ้นอันนี้โอกาสเป็นโรคหัวใจจะสูงมากนะครับก็ต้องระวังกันส่วนอาการของเส้นเลือดสมองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มมีอาการชาครึ่งซีกมีแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนึกคำพูดไม่ออกก็เป็นอาการเตือนของเส้นเลือดสมองได้เช่นเดียวกันครับในคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดหัวใจอุดตันฉับพลันนะครับประมาณ1 ใน 3จะไปไม่ถึงโรงพยาบาลที่เหลือที่ไปถึงโรงพยาบาลอันนี้ขึ้นกับความเร็วแล้วครับถ้าไปถึงเร็วได้รับการรักษาเร็วโอกาสที่เราจะรักษาตัวกล้ามเนื้อหัวใจที่มันกำลังขาดเลือดอยู่เนี่ยช่วยมันให้มันกลับมามีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยก็จะสูงในคนที่ไปช้าหรือว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจตันเยอะมีการขาดเลือดนานเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจก็จะเสียไป นำไปสู่ว่าหัวใจคนไข้ก็จะบีบได้ไม่ดีนะฮะหมดแรงที่จะบีบก็เกิดเป็นโรคหัวใจล้มเหลวตามมา ในปัจจุบันที่ทางเราแนะนำให้ใช้กันอยู่ก็คือใช้แบบประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับใน 10 ปีข้างหน้า ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Thai CV Risk Score ทุกคนสามารถเข้าไปประเมินได้ แบบประเมินที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแบบประเมินที่เป็นพื้นฐานที่เราต้องการให้มีการใช้เยอะที่สุดเลย แต่เราต้องไม่ลืมว่าความง่ายของมันมันก็จะมีจุดอ่อนอยู่นะฮะมันจะไม่ได้ละเอียดมาก ปัจจุบันก็มีการใช้ตัวการตรวจอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างที่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยเราก็เริ่มมีใช้แล้ว ก็คือการใช้ตัวของ High Sensitivity Troponin I เป็นการเจาะเลือดธรรมดาเลยเนี่ยครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมาก ปกติแล้วตัว High Sensitivity Troponin I เนี่ยเราใช้ในกรณีที่คนไข้มีอาการเจ็บหน้าอก มีการบาดเจ็บของหัวใจ มีหัวใจขาดเลือดอะไรเนี่ย เราเจาะตัวนี้มันจะขึ้นให้เราเห็นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและช่วยให้เราวินิจฉัยคนไข้ได้เร็ว แต่ว่าในปัจจุบันเนื่องจากการตรวจนี้เป็นการตรวจที่ไวค่อนข้างมาก มีความผิดปกตินิดเดียวเนี่ยเราก็จะสามารถตรวจจับได้แล้ว ก็มีการศึกษาเยอะเลยครับว่าถ้าสมมุติเราตรวจ High Sensitivity Troponin I เนี่ยในคนทั่วๆไปที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยแน่นหน้าอก หรือว่าอาการทางโรคหัวใจอะไรแข็งแรงดี เราสามารถที่จะเจอค่าที่เป็นความผิดปกติ หรือว่าการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆของหัวใจเนี่ยขึ้นได้ประมาณ 80% นั่นคือตรวจ 10 คนจะเจอสัก 8 คน ถ้าติดตามไปข้างหน้าในอนาคตเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเราพยากรณ์การเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ดีเช่นเดียวกัน กลุ่มคนไข้ที่ทำแบบประเมินความเสี่ยงแบบเบสิกแล้วเนี่ยออกมาได้ค่าความเสี่ยงที่อยู่ในเกณฑ์ที่ก้ำกึ่ง เอ๊ะจะสูงก็ไม่สูงนะ จะต่ำก็ไม่ต่ำนะ เราจะเลือกไปทางไหนดีเนี่ย การใช้ตัว High Sensitivity Troponin I เข้ามาช่วยเนี่ย จะสามารถช่วยแยกได้ครับว่าความเสี่ยงเขาสูงกว่าที่เขาเห็นหรือเปล่า หรือความเสี่ยงเขาต่ำกว่าที่เขาทำแบบประเมินออกมาได้หรือเปล่า มันก็จะช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียวครับ ในการพิจารณาถึงแนวทางการรักษาในอนาคต หรือการแจ้งความเสี่ยงกับคนไข้ให้มีความแม่นยำมากขึ้น การตรวจ High Sensitivity Troponin I ผลที่ออกมาจะมีค่าเป็นค่าสูง ค่ากลางหรือค่าต่ำ แล้วก็แบ่งตามเพศ ถ้าผลออกมาค่าสูงเนี่ย หรือว่าเอาจริงๆค่ากลางขึ้นไปเนี่ย เราก็แนะนำว่าควรจะต้องไปพบแพทย์แล้วนะครับ เพื่อไปหาสาเหตุอื่นๆเพิ่มเติม หรือไม่ก็จะต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างที่ตัวเองมีให้หมดเลย แต่ถ้าออกมาค่าต่ำอันนี้ก็น่าจะสบายใจได้นิดหน่อย อาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดค่าสูง แต่ว่ายังไงก็ตามปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ที่เรารู้แล้วว่าเรามีเนี่ยยังไงก็ควรที่จะต้องควบคุมมันเอาไว้ ในปัจจุบันนะครับที่ควรตรวจทุกคนเลยก็คือคนที่มีความเสี่ยงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเบาหวาน คนที่มีความดันสูง คนที่สูบบุหรี่ หรือคนที่อ้วน อันนี้ไม่จำกัดอายุ แต่ในกรณีที่ไม่มีความเสี่ยงใด ๆ เลยเนี่ย เราก็แนะนำว่าผู้ชายควรจะอายุเกิน 40 ปีขึ้นไป ผู้หญิงเนี่ยก็อายุเกิน 50 ปีขึ้นไป หรือว่าหมดประจำเดือน ที่จะต้องไม่พลาดกันก็คือไม่จำกัดอายุนะฮะ ถ้ามีความเสี่ยงใด ๆ สักข้อเดียวก็ควรทำ ตอนนี้แบบประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจที่เราแนะนำก็คือเราจะตรวจเป็น check up ไปก็ได้นะครับประจำปี เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้ประโยชน์ในการสืบหาครับว่าปีนี้เราเป็นโรคความดันสูงหรือยัง ปีนี้ไขมันเราเป็นยังไงบ้าง เบาหวานเราเป็นหรือยัง หรือว่าบุหรี่เนี่ยที่เราสูบอยู่เนี่ยถ้าเราทำไปมันก็เป็นการเตือนตัวเองว่าการสูบบุหรี่คือความเสี่ยงนะ เราหยุดมันหรือยังอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวของ High Sensitivity Troponin I เนี่ยก็เป็นการตรวจเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าเราต้องการให้การพยากรณ์ความเสี่ยงของเรามันแม่นยำขึ้น แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังแนะนำให้พวกเราทุกคนควบคุมทุกปัจจัยเสี่ยงของตัวเองลงมานะครับ เพราะว่ามันคือการสะสมในระยะยาวครับ ตอนนี้เราอาจจะไม่เสี่ยงก็จริง หรือเราอาจจะคิดว่าความเสี่ยงเราไม่เยอะก็จริง แต่มันก็คือความเสี่ยงที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงกว่าคนอื่นๆ ที่เขาไม่มีปัจจัยเสี่ยงนี้ ทั้งหมดทั้งปวงมันคือตัวเราเองที่จะต้องจัดการดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ให้เกิดความเสี่ยงพวกนี้ขึ้น ไอ้ความเสี่ยงเรื่องอายุกับเพศเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ อายุยังไงก็ต้องเพิ่มขึ้น แต่ว่าเรื่องของความดัน อ้วน ไขมัน บุหรี่ เบาหวานพวกนี้เราป้องกันได้ทั้งหมด
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิดีโอสาระน่ารู้เกี่ยวกับโรคหัวใจขาดเลือดนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยนะครับมีความอันตรายและมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้คนไข้นะครับเสียชีวิตในปัจจุบันนะครับครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับโรคหัวใจขาดเลือดกันอีกครั้งนะครับครับพี่วัวครับโรคหัวใจขาดเลือดคืออะไรนะครับ
ค่ะโรคหัวใจขาดเลือดนะคะเกิดจากการที่ หลอดเลือดเลี้ยงหัวใจนะคะตีบหรือว่าตันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจนะคะมีเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะคะจะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อส่วนนั้นผิดปกตินะคะในบางรายที่มีอาการรุนแรงนะคะก็อาจจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายได้ค่ะ
ครับก็คือพูดง่ายๆก็คือหลอดเลือดหัวใจมีการตีบหรือตันแล้วก็เลือดไปเลี้ยงไม่พอทำให้เกิดการบาดเจ็บของหัวใจแล้วก็ ถ้ามีอันตรายสูงๆก็คือหัวใจตายได้ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตนั่นเองนะครับครับพี่บัวครับแล้วอาการสำคัญหลักๆของโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ อาการหลักๆนะคะของโรคหัวใจขาดเลือดนะคะก็จะมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกนะคะโดยเฉพาะเวลาที่ออกแรงนะคะในบางรายก็เมื่อพักแล้วก็อาจจะอาการน้อยลงนะคะจะรู้สึกอึดอัดบริเวณกลางหน้าอกนะคะในบางรายก็จะร้าวไปทางด้านซ้ายนะคะหายใจไม่ค่อยสะดวกอึดอัดนะ ในบางรายนะคะก็จะมีอาการคลื่นไส้นะคะอาการเวียนศีรษะเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วยนะคะในบางคนนอกจากมีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็จะมีอาการปวดแขนนะคะหรือปวดคอร่วมด้วยค่ะ
ครับหากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะครับที่มีอาการเกี่ยวกับ ที่พูดมาข้างต้นนะครับก็ควรรีบมาพบแพทย์โดยด่วนที่สุดนะครับเพื่อแพทย์ที่จะ ทำการช่วยวินิจฉัยภาวะที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ครับพี่บัวครับแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ
ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะโรคหัวใจขาดเลือดนะคะผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะมักจะเป็นผู้ชายนะคะมีโอกาสมีความเสี่ยงสูงมากกว่าผู้หญิง 3-5 เท่านะคะแต่ว่าผู้หญิงที่อยู่ในภาวะหมดประจำเดือนนะคะก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้สูงเช่นเดียวกันค่ะผู้ที่สูบบุหรี่นะคะผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงนะคะทั้งไขมันคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ไขมัน LDL หรือว่าที่เราเรียกกันว่าไขมันตัวร้ายนะคะผู้ที่มีภาวะไขมัน HDL หรือว่าที่เราเรียกกันว่าไขมันตัวดีต่ำก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันนะคะค่ะผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงเบาหวานนะคะแล้วก็ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินไม่ได้ออกกำลังกายนะคะก็เสี่ยงสูงเช่นเดียวกันในบางรายนะคะที่ทำงานอยู่ในภาวะความเครียดนะคะมีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่าโมโหง่ายก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้สูงนะคะในบางท่านนะคะที่มีประวัติครอบครัวนะคะเป็นโรคนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันค่ะ
ครับก็จะเห็นได้ว่าปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวมาข้างต้นส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราทั้งนั้นนะครับดังนั้นการออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การรับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำนะครับก็จะช่วยในการลดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับครับพี่บัวครับแล้วเวลาคนไข้มีอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจเวลาคนไข้มาพบหมอที่โรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่แพทย์จะทำการ
ใช่ค่ะ
ตรวจวินิจฉัยอะไรบ้างนะครับ
ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะการตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจขาดเลือดนะคะจะตรวจเป็นวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า EKG นะคะค่ะแล้วก็การซักประวัติคนไข้นะคะสอบถามคนไข้แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะมีการตรวจในเลือดได้ด้วยนะคะเป็นการตรวจสารบ่งชี้โรคหัวใจนะคะที่โรงพยาบาล TRPH นะคะก็เปิดการตรวจ ที่เรียกว่า Troponin I นะคะ ค่ะ สำหรับ ตัว Troponin I นะคะเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะว่าการตรวจนี้คืออะไรนะคะค่ะ
ครับ troponin I หรือเรียกสั้นๆคำว่า Trop I นะครับ Trop I ก็คือเป็นโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบของกล้ามเนื้อหัวใจของคนเรานะครับซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดสุขภาพของหัวใจได้นะครับในกรณีที่คนไข้มีอาการบาดเจ็บหรือว่าหลอดเลือด ของกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายนะครับสารตัวนี้นะครับก็จะหลั่งออกมาสู่กระแสเลือดซึ่งสามารถตรวจเลือดเพื่อช่วยในการวินิจฉัยของโรค หัวใจขาดเลือดได้ครับ
ค่ะในปัจจุบันนะคะในการตรวจ Troponin I นะคะได้พัฒนามาเป็น Troponin I ที่มี ความไวสูงนะคะเราเรียกกันว่า High Sense Troponin I นะคะไม่ทราบว่าตัว High Sense Troponin I แตกต่างกับตัว Troponin I ธรรมดายังไงบ้างคะ
ครับตัว High Sensitivity troponin I นะครับข้อดี และความแตกต่างจาก troponin I แบบธรรมดานะครับก็คือในกรณีที่ คนไข้ยังไม่แสดงอาการนะครับการตรวจ troponin I นะครับก็สามารถช่วยวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ในกรณีที่มีการ หลั่งสาร troponin I ในเลือดที่มีปริมาณต่ำๆเครื่องตรวจวิเคราะห์ของเรานะครับก็สามารถตรวจจับตรวจเจอได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ troponin I นะครับก็สามารถ ร่วมในการวินิจฉัยกับอาการทางคลินิกรวมทั้ง คลื่น EKG สามารถแยกโรคหัวใจออกจากโรคอื่นได้เป็นอย่างดีและรวดเร็วนะครับซึ่งประโยชน์ของ troponin I ก็สามารถช่วยให้หมอวินิจฉัยโรคหัวใจได้อย่างรวดเร็วเช่นกันครับ
ค่ะแล้วรายการตรวจนี้ไม่ทราบว่าใช้ระยะเวลาในการตรวจนานไหมคะ
ครับสำหรับการตรวจ troponin I ตั้งแต่การตรวจวิเคราะห์จนกระทั่ง รายงานผลแก่แพทย์นะครับก็จะใช้เวลา 40 นาทีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่รวดเร็วมากเลยนะครับ
แล้วการตรวจรายการตรวจนี้คนไข้จำเป็นต้องงดอาหารไหมคะน้องเจด
สำหรับการตรวจ troponin I นะครับคนไข้ไม่จำเป็นต้องงดน้ำหรืองดอาหารนะครับก็คือสามารถตรวจได้ตลอดเวลานะครับ
โอเคค่ะ ไม่ทราบว่า ถ้าจะมาตรวจสามารถตรวจเวลาไหนได้บ้างคะ
คือสำหรับห้องแลบโรงพยาบาล TRPH นะครับก็คือเปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงนะครับก็คือคนไข้สะดวกเวลาไหนก็คือสามารถเข้ามาตรวจเพื่อเช็คสุขภาพของท่านได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะแล้วนอกจากการตรวจโทรโปนินไอนะคะไม่ทราบว่ามีการตรวจรายการตรวจอะไรอีกบ้างคะที่สามารถช่วยในการวินิจฉัยโรคนี้ค่ะ
สำหรับการตรวจเลือด สารอื่นๆนะครับที่บ่งบอกถึงภาวะ โรคหัวใจนะครับก็จะมีการตรวจ D-dimer การตรวจ NT-proBNP นะครับในกรณีที่ค่าเหล่านี้ ตรวจเจอว่ามีค่าสูงนะครับก็จะร่วม ให้แพทย์ช่วยวินิจฉัยโรคหัวใจได้เช่นกันนะครับ
แล้วค่าต้องสูงประมาณเท่าไหร่คะถึงจะถือว่าผิดปกติ
ครับในผู้ชายนะครับก็ค่าสูงมากกว่า 34.2 นะครับแล้วก็ในผู้หญิงก็คือค่าสูงมากกว่า 15.6 นะครับในการตรวจเลือดที่เจอว่า ค่าโทรโปนินไอสูงนี้นะครับก็คือมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับแพทย์ก็จะทำการ ซักประวัติร่วมด้วยกับค่า EKG นะครับในการประเมินการรักษาของคนไข้นะครับ
อ๋อแสดงว่าค่ายิ่งสูงก็ยิ่งส่งผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับยิ่งสูงแสดงว่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจของคนไข้อาจจะมีความผิดปกติได้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะจากที่เห็นนะคะว่าเทคโนโลยีในการตรวจนะคะในปัจจุบันก็ก้าวหน้ากว่าสมัยก่อนเยอะนะคะสามารถตรวจได้ไวพบได้ไวขึ้นรักษาได้ไวขึ้นแต่ทางที่ดีก็คือ การป้องกันนะคะก็เป็นอะไรที่สำคัญกว่านะคะค่ะในการป้องกันนะคะ สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเป็นโรคนี้นะคะก็ทำได้โดยการงดการสูบบุหรี่นะคะควบคุมความดันไขมันเบาหวานนะคะให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะควบคุมน้ำหนักตัวออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะคะค่ะแล้วก็หมั่นตรวจเช็คตรวจสุขภาพร่างกายนะคะตรวจสุขภาพประจำปีค่ะถามไม่ทราบว่าน้องเจดมีรายการตรวจตัวไหนแนะนำบ้างคะในการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
สำหรับการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับอย่างเช่นการตรวจหาปริมาณไขมันในเลือดนะครับซึ่งไขมันเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้ดังนั้นการตรวจหาไขมันอย่างเช่นการตรวจหาคอเลสเตอรอลการตรวจหาไตรกลีเซอไรด์การตรวจหาไขมันตัวเลวที่เรียกว่า LDL และการตรวจหาไขมันตัวร้ายที่เรียกว่า HDL นะครับ จะสามารถช่วยในการทำนายปัจจัยเสี่ยงในอนาคตของ เราได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะที่จะเข้ารับบริการตรวจนะคะที่โรงพยาบาล TRPH นะคะค่ะสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะคะหรือว่าโทรติดต่อที่เบอร์ 075-218-988 ต่อ 3311 ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้บริการและให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับสำหรับช่วงเวลา Healthy Time เวลาสุขภาพดีของพวกเราสองคนนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังคงจะได้ประโยชน์จาก Live สดในวันนี้นะครับและอย่าลืมนะครับช่วยฝากติดตามเพจ Facebook Live ของโรงพยาบาล TRPH นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนนะครับและมาพบกับช่วงเวลา Healthy Time ช่วงเวลาสุขภาพดีกันได้ใหม่นะครับทุกวัน พุธและวันเสาร์นะครับเวลา บ่าย 3:30 ถึง 4 โมงเย็นนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ